ดวงคนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงการงานของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงนี้ใคร จะสอบหรือสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานที่ไหนเอาไว้นะคะ มีโอกาสสอบติด นะ มีโอกาสสอบติดในสิ่งที่เราคาดหวัง ที่ที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ มีโอกาสสอบได้สอบติดในที่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็คนที่สัมภาษณ์งานไว้เนาะมีโอกาสได้เช่นกันนะ ส่วนคนที่มีงานประจำนะคะ อย่าโหมงานหนักมากจนเกินไปนะ จนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวนะคะ แบ่งเวลาเนาะแบ่งเวลาสักนิดนึงนะคะ บางทีเนาะการที่เราโหมงานหนักมากๆ มันจะทำร้ายตัวเองไป